สวัสดีครับ พบกับทนายกรนะครับ ในช่องเพจปรึกษาทนายฟรีจริงใจในการทำคดีและในช่อง YouTube ปรึกษาทนายฟรีนะครับ วันนี้ทนายกรเอาข่าวดีมาฝากครับ เกี่ยวกับคดียาเสพติดนะครับ ใครที่ มีญาตินะครับ ติดคุกอยู่ในคดียาเสพติดนะครับ ไม่ว่าอัตราโทษจะประหารชีวิต หรือจำคุกตลอดชีวิต หรืออัตราโทษ สามสิบ ปีอะไรพวกนี้นะครับ ทุกอัตราโทษพอดีพรบตัวใหม่เนี่ยนะครับ ก็ ปรับอัตราโทษลงมาและก็มีประโยชน์ต่อจำเลย แล้วก็นักโทษมากด้วยแม้ว่าคดีจะถึงที่สุดไปแล้วก็ยังสามารถยื่นคำร้องเพื่อขอลดอัตราโทษได้นะครับ กฎหมายนะครับก็มีการประกาศลงในราชกิจจานุเบกษาวันที่ แปด พฤศจิกายนนะครับ สองห้าหกสี่ แล้วก็จะมีผลใช้อีก สามสิบ วันก็ประมาณวันที่ เก้า ธันวาครับ ก็น่าจะสามารถที่จะใช้ได้แล้ว เพราะฉะนั้นนะครับ ใครที่มีญาตินะครับ โดนคดียาเสพติดอยู่ แล้วก็อยากให้ได้รับการลดโทษนะครับ ก็ลองไปหาข้อมูลดู แต่ถ้าอยากได้ทางลัดก็ปรึกษาทนายกรได้นะครับ ทนายกรก็จะรับทำเป็นทนายความให้นะครับ แต่ก็มีค่าใช้จ่ายในในการว่าจ้างนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าจะเอาข้อมูลเบื้องต้น อยากได้คำปรึกษาก็ให้ได้นะครับ เพราะว่าในลักษณะการที่เราจะยื่นอะไรพวกนี้ก็ต้องมีการเขียนคำร้องกับศาล ก็คือการว่าจ้างทนายในการทำนะครับ ก็เดี๋ยวก็มาว่ากันเป็นกรณีกรณีไปอัตราโทษมากอัตราโทษน้อย เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับ กับคนที่ โดนจำคุกในคดียาเสพติดนะครับศาลก็เมตตาให้ เพราะฉะนั้น เราก็ มาลองในการที่จะลดโทษดูกฎหมายใหม่ก็ใช้กันใหม่ๆเลยครับ เพราะฉะนั้นก็ขอแจ้งเป็นข่าวดีกับ ญาติๆของคนที่โดนคดียาเสพติดนะครับ ยังไงก็มีปัญหาอะไรนะครับ ทุกคดีปรึกษาทนายกรได้ฟรีนะครับ อยากเร็วโทรมานะครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง สาม ศูนย์ แปด สี่ ห้า หนึ่ง ถ้ารอได้ก็ข้อความทิ้งเอาไว้ครับ แต่ทนายกรอาจตอบช้า เพราะว่าวันหนึ่งมีคนโทรมาเยอะมากๆยังไงก็ยินดีคำปรึกษากับทุกๆคนนะครับ มีปัญหาไม่เข้าใจอยากได้คำปรึกษาเบื้องต้น โทรมาหาทนายกรได้นะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายยกเว้นจะจ้างทำคดี ยังไงก็ นะครับ ฝากกดติดตามกดแชร์ทั้งเพจแล้วก็ YouTube TikTok ด้วยนะครับ หวังว่าจะ ได้ เอฟ ซี ทุกท่านช่วยสนับสนุนด้วยละกันเนาะ จะได้กระจายข่าวสารใหม่ๆ แล้วก็ความรู้เรื่องกฎหมายใหม่ๆเนี่ย แล้วก็เทคนิคในการต่อสู้คดีเนี่ย ให้กับทุกๆคนได้รับรู้เอาไว้นะครับ ยังไงก็อย่างที่ทนายกรบอกนะครับ ในคดีอาญาก็แนะนำเลยนะครับ เน้นเลยว่าเลือกทนายที่ค่อนข้างจะมีประสบการณ์และเก่งสักหน่อยนึง เพราะว่าคดีอาญามันเกี่ยวข้องกับอิสรภาพของเราชีวิตของเรานะครับ ยังไงขอทุกคนโชคดีนะครับ ถ้าโดนคดีนะครับ ก็ขอให้รอดนะครับ จ้างทนายก็ขอให้เจอคนเก่งๆเนาะ เราจะได้มีโอกาสกลับตัวกลับใจกันนะครับ ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผม